วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่นเกมทายนิสัยจากการเลือกเก้าอี้ในห้องประชุมกันค่ะ เกมจิตวิทยาทายใจในวันนี้ ถ้าคุณต้องเดินเข้าห้องประชุมที่มีเจ้านายนั่งอยู่ คุณจะเลือกนั่งเก้าอี้เบอร์ไหน ระหว่างเก้าอี้เบอร์ที่ 1 ถึง 9 เลือกไว้ในใจกันเลยนะคะ เพราะตำแหน่งที่คุณเลือกบอกตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ ทุกคนเลือกเก้าอี้ที่ถูกใจกันได้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาเฉลยกันเลยดีกว่า เก้าอี้เบอร์ที่ 1 คุณเปรียบเป็นดั่งมือขวาผู้ทรงอิทธิพล ใครเลือกเบอร์ 1 คุณคือคนที่มีความมั่นใจสูงมาก คุณชอบความใกล้ชิดกับอำนาจ อยากรู้อยากเห็นข้อมูลก่อนใคร และกล้าที่จะกระซิบไอเดียข้างหูหัวหน้า คุณคือสาย support ที่พร้อมจะเติบโตเลยก็ว่าได้ค่ะ มาต่อกันที่เก้าอี้เบอร์ 2 คุณเปรียบเป็นดั่งกองหนุนคนขยัน ใครเลือกเก้าอี้เบอร์นี้ คุณเป็นคนกระตือรือร้นค่ะ คุณอยากมีส่วนร่วม แต่ยังขอกักพื้นที่ปลอดภัยไว้นิดนึง เป็นคนรับฟังเก่ง และมักจะเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน เพราะคุณเป็นคนที่เข้าถึงง่ายนั่นเองค่ะ เก้าอี้เบอร์ 3 คุณเปรียบเป็นจุดศูนย์กลางของทีม ใครเลือกเก้าอี้เบอร์ 3 คุณคือนักประนีประนอมค่ะ นั่งตรงกลางเพื่อให้เห็นทุกคนชัดๆ คุณไม่ชอบความขัดแย้ง และมักจะเป็นคนกลางที่คอยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างหัวโต๊ะกับท้ายโต๊ะได้ดีที่สุดเลยนะคะ มาต่อกันที่เก้าอี้เบอร์ 4 คุณเปรียบเป็นดั่งนักสังเกตการโลกส่วนตัวสูง ใครเลือกเก้าอี้เบอร์นี้ สารภาพมาว่าคุณแอบ introvert ใช่ไหมคะ คุณเลือกมุมที่ไกลที่สุด เพื่อจะได้สังเกตการเงียบๆ ไม่ชอบเป็นจุดเด่น แต่คุณเก็บข้อมูลเก่งมากนะบอกเลย เก้าอี้เบอร์ 5 คุณเปรียบเป็นดั่งผู้ท้าชิงจอมเก๋า The Challenger ใครที่เลือกเก้าอี้เบอร์นี้คงต้องร้องโอ้โหกันเลยนะคะ เพราะคุณคือตัวตึงเลยล่ะค่ะ การนั่งจ้องตาผู้นำตรงๆ แปลว่าคุณมีความเป็นผู้นำสูงมาก ไม่กลัวใคร กล้าโต้แย้ง กล้าชน และมั่นใจในจุดยืนของตัวเองสุดๆ ต่อมาเป็นเก้าอี้เบอร์ 6 นะคะ คุณเป็นสายชิลรักอิสระ ใครเลือกเก้าอี้เบอร์ที่ 6 จะมีความคล้ายกับเบอร์ 4 เลยค่ะ แต่คุณอาจจะแค่ อยากอยู่ใกล้ประตู <laughs> ล้อเล่นนะคะ คุณคือคนที่รักอิสระ ไม่ชอบความกดดัน และพร้อมที่จะ move on ถ้าสถานการณ์เริ่มไม่ดีค่ะ เก้าอี้เบอร์ 7 คุณเปรียบเป็นดั่งนักการทูต ใครเลือกเก้าอี้เบอร์ 7 คุณคือสายเข้าสังคม นั่งตรงนี้คุยได้กับทุกคน คุณเป็นคนแฟร์ๆรักความยุติธรรม และมักจะมีคนมาขอคำปรึกษาจากคุณเสมอค่ะ เก้าอี้เบอร์ 8 คุณเปรียบเสมือนผู้ช่วยที่ไว้ใจได้ ใครเลือกเบอร์นี้ คุณคือคนที่หัวหน้ามองหาเวลาต้องการความช่วยเหลือค่ะ คุณมีความรับผิดชอบสูง เป็นผู้ฟังที่ดี และมักจะทำงานสำเร็จตามเป้าเสมอ โดยไม่ต้องพูดเยอะ และเก้าอี้ตัวสุดท้าย เก้าอี้เบอร์ 9 คุณเปรียบเป็นดั่งกุนซือจอมวางแผน หรือเป็นมือซ้ายของหัวหน้าเลยก็ว่าได้ค่ะ ใครเลือกเก้าอี้เบอร์ 9 นี้ คุณคือมันสมองของทีมนะคะ คุณทั้งสุขุม รอบคอบ และเป็นคนที่หัวหน้ามักจะหันมาถามความคิดเห็นสุดท้าย ก่อนตัดสินใจเสมอนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเก้าอี้ทั้ง 9 เบอร์นี้ ตรงกันบ้างไหมเอ่ย ใครเลือกเบอร์ 5 สารภาพมาซะดีๆ พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์กันหน่อยนะคะ แล้วอย่าลืมแชร์ไปลองใจเพื่อนที่ออฟฟิศดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ